นี้นะคะ ต่อให้มงลงก็คงจะสู้คนข้างๆดิฉันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเธอเนี่ยงานเยอะแยะมากมายแถมสามีหนุ่มสามีเด็กเนี่ยอู้ยเดินตามไม่ห่างเลยนะคะ คุณสุนารีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ดิฉันต้องงัดมงมาสู้เลยนะ ถึงขนาดนี้เลยนะ
<laughs>
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากจะบอกว่าเคล็ดลับของผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ อันนี้ต้องพูดกันแบบเปิดอกเปิดใจเลยนะคะ
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณ Madame fin นะคะที่ที่ทำให้พี่อ่ะมีความมั่นใจในวัยที่แบบเออห้าสิบอัพอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ถึงนะ
เออ <laughs> มันมีอยู่ช่วงที่แบบว่าเออรู้สึกแย่ๆกับกับตัวเองในช่วงวัยทองมันรู้สึกเหม็นอะไรไปหมดเหม็นตัวเองแม้แต่คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถึงถึงวันนี้แล้วชีวิตก็
ห้าสิบอัพนะ อืมอืม อืม
happy จริงๆอยากมาส่งต่อความหอมให้กับแฟนๆทุกคนนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
ตัวพี่สุเองนะวันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ Madame fin คนหนึ่งเหมือนกันใช้มาสองปีแล้วก็เป็นมาสองปีแล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าคนที่
ค่ะ ค่ะ คือมีช่วงหนึ่งเนี่ยบุ๋มจำได้ว่าบุ๋มเคยสัมภาษณ์พี่พี่สุ แล้วพี่สุบอกว่าช่วงเนี้ยมีปัญหาในครอบครัวเล็กน้อย
ค่ะ
เพราะไม่อยากเออห่างเหินใช้คำว่าห่างเหินเลยนะ
ค่ะห่างเหินเลยห่างเหินเลย ห่างเหินเลยสามเดือนเลยค่ะน้องบุ๋ม
มาจากตัวตัวเราเอง
ตัวอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยกระชับมิตรเหมือนเมื่อก่อนละกับแฟนอะแล้วแม้แต่กับเพื่อนร่วมงานอะไรเราก็รู้สึกนอยไปหมดเลย
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ เออ
จริงๆนะเรื่องพอพอวันหนึ่งเจอเจอน้องพุทธกับน้องจุ๋ยนะคะเขามาเขามาอ่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็แนะแนะนำเรื่องน้ำหอม
เออเออเออค่ะ ค่ะ
Madame fin
ค่ะ
ตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะ
อืมอืม
ว่าเฮ้ยแค่กลิ่นมันจะช่วยได้เหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันได้ผลมากเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่มีสามีเป็นฝรั่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ฝรั่งเขาจะให้ความสำคัญเรื่องกลิ่นในบ้านื
อ ม
นี่กลิ่นของคนรักกลิ่นของทุกทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเขาจะรู้สึกเซอร์ไพรส์กับทุกอย่างที่แปลกใหม่เสมออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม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 
มันก็เข้ากับคอนเซปต์
ของ Madame fin เนาะอืม
น้ำหอม Madame fin เพราะว่า Madame fin เนี่ยเป็นน้ำหอมที่สามารถแบบเฮ้ยซื้อแค่สามกลิ่นนะแต่ก็สามารถ
อืม
mix กันไป mix กันมาเป็นแบบเจ็ดแปดกลิ่นได้มันก็เลยมีอะไรให้
อืม
ให้เซอร์ไพรส์เขาอยู่ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ คือเอาอย่างนี้นะ คู่ครอบครัวสามารถมีปัญหากันได้นะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้นั่นแหละ
ค่ะ
แต่การมีปัญหาอย่างไรที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมยอมขอโทษนะ นี่ก็เล่นตัว สวยมากเล่นตัวมาก อันนี้บอกเลยพี่สุเราเนี่ยเล่นตัวตลอดนะคะ
<laughs>
สามีเดินเข้าใกล้เธอเดินหนีอะไรไง แต่ทำไมทำไมเนี่ย สามีเด็กเนี่ยนะคะ ยังยอมที่จะเดินตามต้อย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 รออยู่ กลิ่น อันนี้บอกตามตรง
กลิ่นสำคัญ เรื่องกลิ่นสำคัญมากคือจริงๆมันมันมันมีผลทั้งความรู้สึกของของตัวพี่สุเองด้วย
อืม ค่ะ
เพราะจากเดิมมันเป็นมันเป็นวัยที่แบบรู้สึกเบื่อทุกอย่างไปหมดใช่ไหมคะ
อ่า
ทีนี้พอกลิ่นพอแฟนก็ใช้ทุกคนในบ้านใช้
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำให้บรรยากาศในบ้านมันคลี่คลายรู้สึกสบายแล้วรู้สึกสดชื่น
เออ อืม
มันก็ส่งผลทางทางด้านจิตใจให้เรารู้สึกว่าเออ
ค่ะ
มันมันมีความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ความรักดีๆการอยู่ใกล้กันดีๆ
ความรักดีๆ
มันดีกว่า อย่างผู้หญิงบางทีเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้นะ
ค่ะ
ที่จะต้องทำงานบ้าน
ค่ะนี่แล้วพี่น่ะ
อ่าเลี้ยงหมงเลี้ยงหมาพี่หนูตามเราตามกันตลอด
เลี้ยงหมาแล้วพี่ทำปลาลงปลาร้า
อ่าใช
พี่ทำป่ลาร้าทำไส้กรอกทำไส้อั่วทำปลาร้าบองทุกอย่างพี่ทำ
เจ๊ก็ขยันเหลือเกิน
พี่ทำขายทุกอย่างนะบุ๋มแล้วพอทำเสร็จอ้าวสามีเดินมาเมื่อก่อนนะ
เออ ค่ะค่ะค่ะ
กำลังคุกๆอยู่อย่างเงี้ยสามีเดินมาหอมเราก็จะบอกเบบี้อย่าหอมนะฉันแบบ
เออเหงื่อเต็มเลยเออ
ฉัน ฉันเหม็นนะปลาร้าแต่ทุกวันนี้พี่ไม่มายเลยนะพอมาปุ๊บก็ยังอยู่
อืม อืม เดี๋ยวนะ
สู้ปลาร้าได้สบาย
อย่าบอกนะว่าสู้กลิ่นปลาร้าได้นี่คือเลิศมากเลยนะ
จริงๆค่ะพี่จะบอกว่าเนี่ยวันนี้นะคะพี่ก็เลยอยากมาบอกต่อทุกคนแม่ค้าแม่ขายโดยเฉพาะบางคนที่เป็นแม่ค้าขายพวกอาหารทะเลกลิ่นค่อนข้างแรงนะ
อืม ค่ะ อาใช่
ต้องเอาไปใช้เลยเวลาเป็นแม่ค้าไม่ใช่ว่าเป็นแม่ค้าขายปลาเค็มไอ้ไฮอะขายปลาแดดเดียวอย่างเงี้ยนางก็ต้องใช้นะนางก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันิ
อืม ค่ะ อืม อา ๆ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  อาจร งเออ
นะคะมันต้องต้องเอาให้อยู่ต้องเอาให้อยู่
ค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมขา ดิฉันกำลังตกใจกับโปรโมชั่น เพราะปกติ Madame fin มาเนี่ย หนึ่ง สอง ขวด หนึ่ง ขวด สอง ขวด แถมอีกขวดหนึ่ง แถมโลชั่น เปล่า แต่วันเนี้ยแถมเยอะกว่านั้นอีกตกใจ
วัน วันนี้โปรบอกว่าพิเศษจริงๆพิเศษจริงๆนะคะอ่าเดี๋ยวบอกโปรกันเลยเนาะ
ค่ะ อา
นะคะวันนี้นะคะซื้อน้ำหอมมาดามฟินสองขวดนะคะสีแดงสีดำพี่สุจะแถมสีฟ้ารุ่น
ค่ะ
summer ให้อีกหนึ่งขวดแค่นั้นยังไม่พอนะคะเอาโลชั่นดำแดงไปอีกสองหลอดนะคะ
อา นั่น
แค่นั้นยังไม่พอพิเศษสุดๆมีสบู่เนี่ยค่ะสบู่มาดามฟินเป็นสบู่สมุนไพรแต่บอกเลยว่าเป็นสมุนไพรที่หอมมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะเป็นสบู่
ค่ะ หอม
มะเฟือง
อืม
มะนาวแล้วก็มะยม
อืม
เป็นสบู่สมุนไพรที่มีกลิ่นหอมมากเรื่องกลิ่นต้องยอมเขานะมาดามฟินทั้งหมด
ค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะเท่ากับซื้อสองแถมหกแปดชิ้นแปดชิ้นในราคา
ค่ะ โอ้โฮ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแปดชิ้นนะคะซื้อสองแถมหก
ฮะ
ซื้อแปดชิ้นเลยเนี่ยทั้งหมดนี่เลยค่ะน้องบุ๋มเนี่ยสามสอง
แปด ชิ้นนี้เลยเหรอ? ค่ะ โอ
นะคะแล้วก็
้
สบู่อีกสามนะคะแปดชิ้นนะคะในราคา
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะซึ่งจริงๆถ้าจ่ายนะ
ค่ะ
เกือบ หกพัน
อา
วันนี้แค่นี้เอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรเลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ย้ำเบอร์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดมี แอดไซน์ข้างหน้า
ค่ะ
แอดฟินสามนะคะแอดฟินสาม
ค่ะ สิ่งที่สำคัญ อะ น้ำหอมมาเทสกัน ขออนุญาตขอใช้สีฟ้าอ่ะ
อ่าหนูลองเลย สีอ่ะอันนี้อันนี้สีฟ้านะคะอันนี้รุ่น summer พิเศษมาก
นี่นี่นี่สีฟ้า เพราะว่า เพราะว่าตัว summer ตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่ก็คือจากรุ่นคลาสสิกสองตัวนะคะ สีดำสีแดงนั่นคือเป็นรุ่นปกตินะคะ
ค่ะ ปกติค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างของ Madame fin เนี่ย พี่สุฉีดยังไง ตรงไหนอืม
พี่เหรอ พี่ฉีดแถวซอกคอแล้วก็แถวพวกเนี้ย พวกข้อพับอะไรเงี้ยมันจะทำให้
อ่ะ
มันจะทำให้เหมือนแบบมันถูกเส้นนะ
เอาเว้ย เอาเว้ย
ถูกเส้นนะมันจะเป็นกลิ่นกายของเรานะคะ
อ่ะ เผื่อเผื่อ เผื่อจะได้กับเขาบ้าง
เนี่ยค่ะพี่จะฉีดประมาณนี้แล้วก็จะประถูอย่างนี้นะคะ
อืม นี่นะคะ
หรือไม่ก็ฉีดประมาณนี้
อ่ะ
แล้วก็อย่างนี้ค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลย
ค่ะ
แม้อัดแน่นไม่น่าปลาร้าสู้ไม่ได้
<laughs>
อัดขนาดนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าแม้ว่าจะใช้น้ำหอมขวดเดียวกันนะคุณผู้ชม แต่สามารถเปลี่ยนเป็นกลิ่นของตัวเราเองได้
บุ๋มใช้บุ๋มใช้สีแดงบุ๋มฉีดก็จะเป็นกลิ่นบุ๋มพี่ฉีดจะเป็นกลิ่นพี่คนอื่นฉีดก็จะเป็นกลิ่นของคนนั้นๆซึ่งแล้วก็สามารถ
อ่า อ่า
mix กันไป mix กันมาได้โดยเฉพาะรุ่น summer นี่ก็โอ้โหที่แถมให้เนี่ยค่ะสีฟ้าเนี่ยกลิ่นเด็ดมากนะคะ
โอ้หอมอะ หอมแบบ หอมเหมือนแบบตัวลอยได้อะ เลิศตรงนี้
<laughs> แล้วแล้วเน้นนิดนึงสบู่เนี่ยนะคะคือเราเพิ่งทำทำออกมาใหม่แล้วก็เอามาแถม
ค่ะ อืม
คนที่ซื้อไปพอได้สบู่ไปติดใจมากโทรมาขอซื้อเยอะมากเลยแต่ทางทางน้องทรายบอกว่าเราทำไว้สำหรับจัดโปรโมชั่นเท่านั้นสำหรับจัดโปรโมชั่นเท่านั้นไม่
ค่ะ ค่ะ เออ
ไม่มีขายนะคะเพราะฉะนั้นต้องซื้อผ่านโปรทางรายการนี้เท่านั้นโทรมาตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ซื้อน้ำหอมมาดามฟินสองขวดนะคะปกติเกือบ สามพัน แล้ววันนี้แถมสีฟ้ารุ่น
อืม
summer ไปอีกหนึ่ง
ค่ะ
นะคะโลชั่นดำแดงไปอีกสอง
อ๋อ
สบู่อีกสามก้อนนะคะหอมมันแบบทั้งครอบครัวไปเลยทั้งหมดนี่นะคะเท่ากับซื้อสองแถมหกแปดชิ้นจ่ายเพียง
อืม อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแปดชิ้นเลยรับไปเลยตามเนี่ยเซตนี้เลยนะคะ
ค่ะทั้งหมดเลย
โทรเลยนะจ๊ะศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอด at sign ข้างหน้านะคะฟินสามแอดฟินสามจ้ะ
ค่ะ ค่ะ บอกตามตรงตรงนี้เลยที่เห็นตามท้องตลาดที่เห็นเป็นขวดคล้ายๆอย่างนี้ <coughs> ก๊อปปี้นะ
ค่ะ
ไม่มีขายนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคุณทรายของมาดามฟินเนี่ยไลฟ์เอง ไม่ก็ทางนี้ทางทีวีเท่านั้นจะไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่ ถ้ามีถ้ามีขายตามร้านทั่วไปก็ถือว่านั่นคือของของปลอมนะเพราะว่าทางมาดามฟินไม่มีนโยบายวางขายข้างนอก
อืม อ่ะ นี่ไง
มีขายตามรายการที่ดาราไป talk เท่านั้นหรือว่า live live ผ่าน
ค่ะ ของของคุณทราย
เพจของ ของน้องทรายมาดามฟินเท่านั้นนะคะอ่ะพี่สุขอย้ำโปรอีกรอบหนึ่งนะคะน้ำหอมมาดามฟินนะคะซื้อสองขวดแถมหนึ่งขวดโลชั่นอีกสองหลอดสบู่มาดามฟินสมุนไพรตัวหอมอีกนะคะอีกสามก้อนทั้งหมดแปดชิ้นนะคะจ่ายเพียง
ถูกต้อง ค่ะ อ่า สาม อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะโทรที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือ ไลน์ แอดมี at sign ข้างหน้าฟินสามจ้า
ค่ะ ฟินสามนะคะ แต่ที่อยากจะบอกก็คือว่าในส่วนของมาดามฟินเนี่ยนะคะ เขาจะฟินมากๆเลย คือเขาสามารถ mix and match ได้ คุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเออใช้กลิ่นนี้ เดี๋ยวกลางวันจะอยากมาเติม หรือตอนเย็นอยากจะมาเติมแล้วลืมว่าจะใช้กลิ่นไหน mix กันได้เลย ผสมกันได้เลย
เป็นน้ำหอมแบบใช้กันยกครอบครัวได้เพราะทั้งหมดเนี่ยทุกคนในครอบครัวใช้ได้หมดเลยแต่คนจะเป็นคนละกลิ่นหมดเลยเพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มมากๆแล้วราคาก็แตะต้องได้
อืม อา ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองจากสมาคมอิฟลาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานระดับโลกนะแต่ว่าราคาแบบคนไทยแตะต้องได้เพราะฉะนั้นก็รีบโทรนะคะศูนย์
อืม อิฟรา ค่ะ
ส หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ แอดฟินสามจ้ะ
ค่ะนะคะก็ยิ่งถ้าเกิดทาตัวโลชั่นโลชั่นเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่น้ำหอมเข้าไปอุ้ยเขาบอกว่าติดทนนานนะ
เริ่มจากอาบน้ำเลยสบู่
อ่า
อาบอาบน้ำด้วยสบู่เสร็จก็มาที่โลชั่นและปิดท้ายด้วยน้ำหอมทั้งวัน
ค่ะ จบทั้งวันอะนะคะ
นะคะ ฟินกันทั้งวัน
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือที่แอดฟินสามคุณจะได้ฟินกันทั้งวันนะคะยิ่งมีคู่รักคุณยิ่งต้องดูแลตัวเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับพี่สุนารี
ค่ะ สำคัญมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณน้องบุ๋มค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละหมดเวลาลงแล้วสำหรับในวันรับแขกนะคะในช่วงเที่ยงจะเป็นใครห้ามพลาดค่ะตอนนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ